สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ชวนชมรถไว้ใช้งานหนึ่งคันนะครับ คันนี้ Toyota Corolla Altis นะครับ รถปี สองพันสี่ เกียร์ธรรมดานะครับ สภาพพร้อมใช้งานนะครับ ตัวนี้เป็นแท็กซี่มาก่อนนะครับ เก็บสภาพไว้สวยเลยครับ ใครสนใจหาเอาไปใช้งานนะครับ ราคา ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ลองชมดูก่อนจะถูกใจหรือเปล่านะครับ ถ้าใครเน้นเอาไปใช้งานตัวนี้รับรองไม่ผิดหวังครับ อะไหล่เยอะดูแลง่าย ราคาไม่แพงนะครับ ทรงดี อันนี้เขาจัดทรงไว้ให้สวยเลยครับ เปลี่ยนล้อมาแล้ว ล้อไปซื้อเองก็หลายพันแล้วครับ เอาคิดง่ายๆ อันนี้ ห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ ไปเจรจาต่อรองกันดูนะครับ ถ้าใครเน้นหาไว้ใช้งานนะครับ ลองไปทดลองขับไปเจรจาราคาไปตรวจสอบสภาพนะครับ ผมวนดูอยู่หลายรอบแล้วคันนี้ดูกี่ทีก็เสียดาย ถ้าใครเอาไปใช้งานได้น่าจะดี น่าจะจบในราคาที่ไม่แพงครับ ลองชมดูนะครับ สภาพนี้จากที่เคยเห็นที่ผ่านตามาแต่ก่อน ที่เขาขายกันแท็กซี่ปลดป้าย ตัวนี้ยังดูแลไว้อย่างดีเลยครับ นอกในสวยใสสะอาดหมดจด น่าใช้งานครับ และเมื่อเทียบกับราคาที่ผมเคยลงรถพวกปีต่ำกว่าปี สองพัน นะครับ ราคาสูสีกันเลยนะครับ อันนี้ได้ทรงได้ปี ดูแลง่ายนะครับ ลองคำนวณดูได้เลยว่าผมพูดเกินจริงหรือเปล่า อันนี้ผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับ แค่เห็นแล้วเสียดาย ถ้ามีคนเอาไปใช้งานได้น่าจะดี ก็ลองไปชมไปทดลองขับเจรจาดูนะครับ พระรามสองครับผม